ชีวิตไม่สะดุด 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 ชีวิตไม่สะดุดเพราะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และได้ค่าเดินทางระหว่างซ่อม ครั้งละ หนึ่งพัน บาท ชีวิตไม่สะดุดเพราะได้เงินชดเชยรายได้ พัน บาทต่อวัน นอกจากชน หาย ไฟไหม้ ยังได้รับความคุ้มครองเพิ่มอีกเพียบ ประกันภัยรถยนต์ธนชาตสองบวกจัดเต็ม
เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน
ธนชาตสองบวกจัดเต็ม จากธนชาตประกันภัย
คลิกเลย